พี่นุ ผมขอนุ่นได้ไหมครับ
มึงเรียกกูพี่
ครับ
เป็นลูกแม่กูเหรอ
เฮียหนีมาขนาดนี้เฮ้ย ว่า เออมึงสามคนคุยก่อนแล้วกูนอนแป๊บนึง
ลูกเติ้ลตัดหัวเครื่องราชบรรณาการอีกคนหนึ่ง
รับได้เก้าไหมเนี่ย เฮียหนีมาขนาดนี้ตามกูไหม ไปไปตัด
โหดมากนะมึงเนี่ย
หนีมาตามกูไหม ฮะ โอ้พี่ขอโทษ
นี่มันหมายความว่าอย่างไร ลูกพ่อ
สุรวดี
เออ คือ
ต้องมากับปินทุรา
สุรวดีเจ้ามาอธิบายให้พ่อเข้าใจหน่อยว่าการกระทำของเจ้าในครั้งนี้ มันหมายความว่าอย่างไรลูก
เสร็จพ่อไปค่ะ พ่อใจเย็นก่อน จริงๆแล้ว ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา หม่อมฉันสุรวดี เกิดมีความรัก ในระหว่างนั้น ผู้ชายคนนั้นก็คือ ผู้ชายคนนี้เพคะเสด็จพ่อ
พ่อส่งเจ้าไปเรียน แต่เจ้ากลับไม่มีความรัก เจ้ามีสัมพันธ์กันมาก่อนเก่า นี่เลยเป็นชนวนเหตุให้เจ้าทั้งสอง ถึงแสดงกิริยา ชิดเชื้อสนิทสนมกันถึงขนาดนี้
พระไทยเย็นๆก่อน
ขอเดชะพระบิดาท่าน หากแม้บัดนี้ท่านเป็นพ่อของสุรวดี พี่ก็คือราชทายาทแห่งแผ่นดินลุ่มแม่น้ำสารวิน พี่ต้องขอโทษที่ไม่ได้บอกเจ้า แต่ถ้าหากแม้บัดนี้ความจริงปรากฏทั้งสิ้นทั้งปวง ข้าพเจ้าจะขอให้สุรวดี ไปอยู่กับข้าที่ลุ่มแม่น้ำสารวินได้หรือไม่
เงินข้ามีสองสิ่งอยากจะถามองค์ราชบุตร
พระเจ้าค่ะ
หากแม้สิ่งแรก ข้าพเจ้าไม่พึงประสงค์จะยกบุตรสาวของข้าพเจ้า ให้กับท่าน ท่านจะมีความเห็นอย่างไร
หากแม้ว่าท่านไม่ยกข้า ไม่ยกสุรวดีให้แด่ข้า ก็เหมือนเอาดวงใจข้าเป็นกีบเพลง ข้าจะยอมตายต่อหน้าท่านเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าข้ารักนางจริง
แล้วถ้าหากแม้ข้ายกนาง ให้เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมของเจ้า เจ้าจะสัญญาได้หรือไม่ จากนี้สืบไปเบื้องหน้า แผ่นดินสารวิน จะไม่ก่อสงครามกับเราชาวบ้านมันเลงอีก
เราสองจะเป็นโซ่ทองของระหว่างสองแผ่นดินเข้าด้วยกันพุทธเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นสุรัตน์วดีพ่อขอให้ความรักครั้งนี้ นี่คือความยุติของสงคราม พ่อจะยอมยกเจ้า ให้กับชายที่เจ้ารักไปเถิดลูก พ่อขออำนวยอวยชัยจากนี้สืบไป เราสองแผ่นดินจะเป็นสุวรรณปัตตภีเดียวกัน
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
ขอพระทัยไหมคะ
ไอ้นั่นเหมือนงอน เขื่องเหมือนเขื่องตา
เอาอย่างนี้นะสุรวดี
เขื่อง
เจ้าไม่ได้มีแค่พ่อ เจ้ามีแม้กระทั่งพี่ งั้นพี่จะไปขอ กับเมฆกับพัดเขานะ
ใช่ไหมคะ
จะไปขอใครกูว่าขอยาก ผลหรอก
มันจะยกให้ไหมเนี่ย
ยากมันมองตาขวางมันไม่ยกให้มึงหรอก
เจ้าพี่
ฮะ
นอกเหนือจากเสด็จพ่อแล้ว ก็ต้องเป็นเขาอีกคน
กลัว
ถ้าหาก
พี่กลัวก้มไหว้ปั๊บมันเตะป๊อกเลยอะทำไง
เอาเถิดไปค่ะ
ดูสิกำมือแน่นปักเลย
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นอย่าทิ้งพี่นะ โอเคนะ
ผมฉันจะรออยู่ตรงนี้
ไม่ไปด้วยกันเหรอ
ไม่ไป
ก็กลัวมันเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย ไปด้วยกัน
ไอ้ดา มึงเตรียมหาทางทำมาหากินกูว่าพี่น้องทะเลาะกันแน่ วงแตกแน่ละ
พี่นุ
เรียกพี่น้อง
ผมขอนุ่นได้ไหมครับ
มึงเรียกกูพี่
ครับ
มึงเป็นลูกแม่กูเหรอ
แต่เกิดอะไรขึ้น อย่าทิ้งพี่นะ ขอเดชะ องค์ท่านเมฆพัด บัดนี้ข้าเหมวัตรักกสุรบดี ข้าพเจ้าขอ ให้ความแค้นจงจบลง ข้าจะเป็นโซ่ทองคล้องระหว่างสองแผ่นดินเข้าด้วยกัน หากแม้ความแค้นในใจของท่าน ลดละลงได้ ก็โปรดรับข้าเป็นวงศาคณาญาติแห่งมณเดอีกคนหนึ่งเถิด
มึงเนี่ยน่าสมเพชนะ มึงลองสลับจุดยืน ระหว่างมึงมาเป็นกูบ้างไหมล่ะ ถ้ากูไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงตาย แล้วกูมาขอโทษมึง มึงจะยกโทษกูไหม สิบนิ้วของมึงที่มันลงก้มกราบ มึงทำเพราะอะไร เป็นเพราะชายกระโปรงของน้องสาวกู ศักดิ์ศรีมันอยู่ตรงไหน ยังมีความเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่า อ๋อ แถวบ้านกู มันเรียกว่าหน้าตัวเมีย และจำไว้นะ ลุ่มน้ำสารวิน กับม่านมณเล ต้องเป็นศัตรูกันตลอดไป
เจ้าพี่
กู ไม่มีวันย่าดี กับพวกมึง
เมฆพัด
เจ้าพี่ ขอโทษเพคะ เจ้าพี่เมกะพัน น้องขอเถิดเพคะ
สุรวดี เจ้าไม่ต้องพูด ใจเจ้ามันลืมเลือนไปแล้วกระมัง ว่าแม่เราตายเพราะใคร ไม่ได้เป็นเพราะพ่อมึงเลย
มึงพูดถูก ที่กูก้มกราบเท้ามึงเพราะชายกระโปรงของน้องมึง แล้วมึงได้สังวรตัวบ้างหรือเปล่า ที่มึงมายืนปากกล้าด่ากู ไม่ใช่เพราะชายกระโปรงของน้องมึงเหรอ
ไอ้เฮ้ยบอกว่า ก็เอาสิวะ กูกลัวตายเมื่อไหร่ ดาบในมือมึงก็มี ฆ่ากูสิวะ ฆ่ากูเลย หรือว่ามึงมันไม่มีน้ำยา
หมดได้แล้ว
สงครามวันนี้จบลงแล้ว และกูคือผู้ชนะ ประดุจเป็นนาย ถ้าเปรียบเป็นโคหรือกระบือ ก็เป็นดังเช่นส่วนหัว มึงน่ะมันเป็นเช่นส่วนหาง
ไอ้มงคล
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ถ้าหัวเขายังไม่สาย มึงเป็นแค่หาง อย่าได้เสือกกระดิกกลับ
ไปหรอ
ไอ้เฮ้ยมงกูจะฆ่ามึง
ช้าก่อนลูกพ่อ เจ้าต้องใจเย็นกว่านี้
พระบิดา ห้ามไว้ทำไม
พ่อรู้ว่าพระทัยของเจ้าตอนนี้มันเดือดดาล เจ้าสูญสิ้นพระมารดา เจ้ามิได้อยากจะญาติดี ก็เปรียบดังเช่นใจพ่อ หาได้อยากญาติดีกับพวกสารวินไม่ แต่เจ้าก็เห็นแล้ว สภาพกำลังของเรา ไม่มีทางจะต่อกรสู้ชาวสารวินได้ จะสู้สิบครั้งเราก็แพ้สิบครั้ง
เสด็จพ่อ
ถ้าเจ้ายังมัวเอาแต่ใจอย่างนี้ เจ้าจะสูญเสียเพิ่มขึ้นอีกมาก พ่อเคยสูญเสียพระมารดา ของเจ้าไปแล้ว พ่อไม่อยากที่จะสูญเสียใครอีก ฟังพ่อให้ดี สงครามนี้ต้องยุติ ความเจ็บแค้นเก็บมันไว้ในใจ อย่าแสดงออกมัน ออกมาลูก รักษาชีวิตประชาชนเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในฐานะกษัตริย์จากนี้สืบไปเบื้องหน้าถ้าเจ้าคิดการเป็นศัตรูกับชาวสารวิน เมื่อนั้น พ่อจะสั่งลงโทษเจ้า
เสด็จพ่อ พระบิดา สงครามทุกอย่างมันต้องยุติ พูดมาได้ยังไง บอกไว้ตรงนี้เลยนะ ลูกทำไม่ได้หรอก
ความแค้นทั้งหลายเก็บเอาไว้ในใจแม่กับท่าน อย่างไรเสีย